สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นำวัตถุมงคล นะครับเชื้อสายของพระสมเด็จ อันนี้เป็นสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ ในปีสิบห้านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าสวยๆก็หลักพันนะครับราคาแต่อันนี้หักครับ ก็ เป็นพระในฝันนะครับก็เช่ามาเป็นองค์ครูนะครับ แต่ว่าหักครึ่ง หักครึ่ง ก็อยากได้มานานนะครับหักก็เช่ามานะครับเพื่อจะมาดูเนื้อหากับ มวลสาร ลักษณะพิมพ์ทรงอะไรแบบนี้ ก็เลย ตั้งใจเช่ามานะครับไม่แพงครับ เช่ามาสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาท วัดเกศไชโยคือถ้าพูดตามตรงแล้วก็มีประสบการณ์ครับ หลายๆท่านก็เคยใช้ก็จะรู้ว่าไม่ธรรมดานะครับวัดเกศไชโยนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวพระวัดเกศไชโยที่เป็น พระใหม่ๆออกมาใหม่แต่ว่ามีพุทธคุณนะครับสัมผัสได้นะสัมผัสได้ เดี๋ยวจะมา ทำคลิป บอกเล่าเก้าสิบให้พี่ๆน้องๆได้ฟังนะครับฟังเล่นๆนะครับไม่ต้องซีเรียสมากนะครับผม ฟัง เล่นๆนะครับ น้องมีความรู้อะไรก็จะ ถ่ายทอดเล่าให้ฟังนะครับเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ แต่ถ้าใครจะเล่นเช่าซื้อขายอะไรแบบนี้ก็ต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนหน่อยนะ อันไหนที่มัน อันไหนที่รู้อ่ะก็จะเล่าให้ฟังนะครับอันไหนที่ไม่มั่นใจก็จะ ก็จะไม่ไม่พูดถึงแล้ว อันนี้ นี่เป็นวัดเกศไชโยปีสิบห้าเนาะ สภาพยังสวยนะเสียดายที่มันหักครึ่ง หักครึ่งพระองค์ท่านหัก มวลสารดีนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นปี ปีเก้าห้าหรือเปล่า สร้างเขื่อนนะครับสร้างเขื่อน อันนั้นอันนั้นนะถ้าสวยๆก็เป็นหมื่นนะเป็นหมื่น วัดเกศไชโยผ่านไปนะครับ มีมือเดียวด้วยวันนี้ครับไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา อันนี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะ วันนี้จะเอา เต่าหลวงปู่หลิว นำเสนอเต่าหลวงปู่หลิวนะครับปีสามสามครับ หลวงปู่หลิวเสกกับอาจารย์ ลูกศิษย์ของท่านอาจารย์อะไรนะ อาจารย์ห้อยวิชิต เป็นเต่าอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่น่าเล่นหาหน้าแขวนนะครับนี่เป็นเต่าแช่น้ำมนต์นะครับนี่ สภาพแบบนี้ตอนนั้นก็เช่ามา หลายร้อยครับ แปดเก้าร้อยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าราคาไปถึงไหนแล้วนะครับ จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับนี่โค้ด เรียกว่าเต่าสังฆาติกับ ตามนักเล่นนักขายนะครับเขาก็จะบอกว่า กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับก็แล้วแต่จะพูดกันนะ ถ้าเรามีความศรัทธาในตัวหลวงปู่ในวัตถุมงคลเวลาเราห้อยเราก็จะรู้สึกสบายใจเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภค้าขายร่ำรวยประมาณนี้ครับ แต่ว่าองค์นี้ยังไม่ได้ไป ใส่กรอบห้อยนะ ในพูดถึงเต่าหลวงปู่หลิวเนาะ ไว้ก่อนเต่าหลวงปู่หลิว แล้วก็มีวัตถุมงคลอีกอันหนึ่งที่ เป็นเนื้อชินเขียวนะ ชินเขียว เป็นลีลาสองหน้านะฮะ พอดีเช่ามา น่าจะออกออกไปทางสุโขทัยเนี่ย ลีลาเนื้อชินเขียว ตอนนั้นขาย วังบัวไปนะครับเสียดายเท่าถึงทุกวันนี้ฮะ กูวังบัวนะครับ อันนี้น่าจะออกไปทางสุโขทัยนะครับสุโขทัยเป็นพิมพ์สองหน้าหายากมากนะครับ อันนี้เช่ากับอาจารย์ชลันนะครับ แต่ว่าแกเสียแล้วล่ะอาจารย์ชลันยังคิดถึงแกนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของ อะไรนะ พวกเนื้อชินเขียวแบบนี้ต้องนึกถึงอาจารย์ชลันนะ แกเก่งมากนะครับอันนี้ก็เช่ามากับแกนะ อาจารย์ชลันถ้าใครเล่นสายเนื้อพระชินเขียวเนี่ย ต้องรู้จักแกครับ มีอะไรอีกวันนี้ ที่จะนำเสนอนะครับ เอาเป็นหลวงปู่หลิวแล้วกันเนาะ นี่ครับ พระพิมพ์เนี้ย ในสนามไม่ค่อยเล่นหากันนะครับยังมีให้เห็นเยอะอยู่นะครับแต่ว่าเป็นพระที่แท้แล้วก็ทันนะครับ ทันหลวงปู่เสกด้วยนะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ รุ่น อะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าแท้นะครับ ตามประวัติคือคนต่อแถวต่อคิวเพื่อที่จะรับวัตถุมงคลกับหลวงปู่เยอะยาวมากนะครับนี่รุ่นนี้แหละ แต่ว่าถ้าใครหาไว้ใช้ห้อยพุทธคุณ หลวงปู่หลิวก็ ไม่แพงก็ห้อยได้นะครับ อาจารย์หลายๆท่านบอกว่า พุทธคุณไม่เลือกเข้าวัตถุมงคลนะ หลวงปู่เสกอะไรก็จะเข้าหมดนั่นแหละ ไม่ว่ารุ่นไหนมันก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ยังไงก็ฝากติดตาม คลิปช่องเล็กๆด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับสวัสดี